เออเดี๋ยวก็จุกแล้วปวด
ยังไป
6-0
แก้
เพื่อนลูกแกเพื่อนเนี่ย
ดีแล้วรับเขาลูกนี่ก็ได้เจ้าคนรับ
แล้วก็เมื่อยกันล่ะคนบ่เมื่อย
คนบ้านเจ้าเนี่ยคนบ้านมึงเนี่ยต้องไอ้น้องคนบ้านมึง
ไป พอ
เนี่ยละลูกเนี้ย
ไม่ต้อง
ลูกเนี้ยน่ากลัวที่สุด
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นมึงต้องญาติ ลูกจะสวย
ทอนคนเดิมมาแล้วเนี่ยมันต่ำไปนะ
เท่าไหร่อ่ะ1-2เหรอ เฮ้ย
1-2มันมีขาด3เบี้ย นั่นแหละ หายเพื่อนหาย
ทอนคนเดิมมาแล้ว
เอาเนี่ย ผมต่อ11เอาอีก2 ปีฉลามหาไม่ได้อะ
เสียว
มันเหลืออีก
ชง
เหลือเดียวไม่ใช่เหรือพี่ชา มันเหลือเดียวไม่ใช่เหรอ
ท้ายด้วย3-3
มีแต่คนก็พูดกันอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีเหรียญไม่มี
หายใช่ไหม
ไปโดนแล้ว
ลง
2-5อะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วย
ไม่ มันมีแต่คนพูด
ข้อ4ลูกได้
ปีนี้
มันก็ไปอยู่กับพวกคนรวยหมดแล้ว
3-3
ไอ้เหี้ยเราไม่ต้องรอขายหลายละแสนเราตอนไม่ออกมาเหรียญละพันบัวขายแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว สวย
นะท้ายหลักล้านนะ
ได้เท่าไหร่แล้ว
4-3
ที่มันข้ามลูกสามเลยเหรอ
ลูกสองครับ 4-3 3 แล้วจะข้ามอย่างนี้เราจะไปลูกสามได้ไง ลูกสามผมจะข้ามไปทำไม
เลิกเก็บไว้เพื่อนเนี่ย
4-3
ไปงานเนี้ยจ่ายมาก็ตามคือเอาไปเนี่ย
หมดแรงตาย เป็นตัวยกเลยเป็นข้าม
นะเสียเงินเสียเข้าสู่
ขโมยเขาหมด
<laughs>
ไปเลยเชียว นั่นแหละ
เขา
นี่ตากแดดไม่อยู่มันเปียก เดี๋ยวต้องพายเลย
ไอ้นี่เตะลูกไกลไม่เป็นไอ้นั่นเตะไกลโค้ง เซิร์ฟขี้เมียงบอกนะลูกเซิร์ฟขี้เมียง
โอ้โห
เราแล้วเฮ้ย เสร็จแล้วลูกนี้เสร็จเราแล้ว
ทำไมเข้าขี่นะตีไม่ทำไม่ได้หรอก
แต่ว่าคุ้มเสือที่เดียวเสือพวกเป็นเลย
แล้วไปลูกเซิร์ฟขี้เมียงเนาะ
เดี๋ยวปีหน้าสงกรานต์เดี๋ยวฉันไปชิมกล้วยให้จะบาสั่งนะจิมนี่นะ
อ่า
ลุงกับผมคนหนึ่งไง
น้อยคนหนึ่งด้วยอ่ะ
ไอ้เจออ้าวเสร็จแล้วแล้วลูกนี้หวาน
ไปสงกรานต์ไปจิ้มสวยจะบาสั่งเนี่ย
ไม่ได้ชอบฝั่งไหนนะประเด็นสายตาประเด็น
เล่นไปแล้วฝั่งเล่น
จ้าไอ้จ้า
เฮ้
โอ้โหเหนียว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 เว้ยเหนียวเว้ย
เดี๋ยวหายเสียวหายเลย
ตับ
ติดอีกอะไรก็ดีเลย เคลียร์เอาก็ได้ เคลียร์เอาก็ได้ตรงนี้ เอาพี่บอยลงอันนี้หน่อยพี่บอย
พี่บอยคู่ใครก็เสียตลอด
นี่
ไม่ขามอะไรแต่
ไอเสียไม่แหลกไก่พี่บอยเนี่ย
หายเสียวหายหายเสียวเฮ้ยลูกทีมันเดียวบอกเฮ้ย
ได้ทุกลูกเลยนี่ ถ้าผมกระเป๋าพี่ก็ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ยาพริกกองมาเปล่าวะ
จะเอาอะไรให้กิน
มาทั้งมวย
เก้าหา เออดิซิ่งกันเลยวะ
เดี๋ยว
หายเสียว
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
ที่นี่ยลุงมาทับลา ทุกคนใช่ป่ะหายเสียวหาย
เออดีมากเลยครับดีมากเลยครับดีมากเลย
เห็น มาเลยติดอะไรเนี่ย หายเสียวหายหาย
ลูกกินนี่ เฮ้ย ขอเสิร์ฟซัดไป ไม่ได้
เกมเลยเกมเลย
ขอเสิร์ฟขอข้าม
มานี่ยันก็ได้ดิ
เฮ้ยได้แล้วหนีเลยไอ้เหี้ยนี่
ไม่แค่มาเสิร์ฟมันก็ได้กินอยู่แล้ว
ชี้จอดหน้าร้าน
ก็คือเถียงกันหมดไงปกติแหละแก้ไปเลย
ไม่ให้ตอนเสิร์ฟ
แก้ได้นะพี่
1-0
นี่เด็ดเมื่อกี้ไม่มีสักลูก
ใช่บอยเวลาเข้าบ้านไหนคนพวกนั้นตายหมด
นี่แหละความมั่นใจ
ถ้าเบียร์บอยอยู่ด้วยกันหมดตัว
เวลามึงเสือมึงเสือคอยคอยได้
มันไม่ฟาดอ่ะถ้าเป็นเบียร์ก็โอ้โหตุ้มเลย
สวย เต็มหายไปเสียว
เตะเงินเตะเงินเตะตามนะ
ต้องลงด้วย เดี๋ยว2 ทุ่มครึ่งหน่อย
ตัวเทกันแล้ว
ไม่ได้เรื่องเป็นกรรมการ
สาม
สวย
ไม่นะ
ถามกูยังมึงเป็นคนตามมึงคนซอยมึงกูจะหัว
2 3อ่ะทอนเสิร์ฟดีแล้วเสิร์ฟดีแล้วเสิร์ฟจะได้เสิร์ฟไป
เสียวคือว่าอุ้งเสียว
เดี๋ยวไปเรื่อยเออ
ละ เดี๋ยวบอกเลย
เขาเนี่ยเฮ้ยกันเนี่ย
มันยังเด้งเข้ากัน
เสิร์ฟยอดเอาเลยเสิร์ฟยอดไม่ใช่พวกเลย
4 2 4 2
ฮะ ฟังไหน
นิ่งนิ่งไว้ ยาเรียนเสริมมันต่างกัน
เฮ้ยเสียว
อ๋อ เดี๋ยวเตะกามดักเตะ เปิดซ่องให้มันปาดเลย ไม่ต้องซ่องให้เตะเราซ่องให้ปาดเวอร์ไปได้หลาย
นั่นแหละหัว หยอดได้ไหม
เฮ้ยเสิร์ฟให้เขาเดี๋ยวออกกำลังกายที่บนเสิร์ฟทีมเสิร์ฟทีม ให้เขาตีลังกาเตะนี่เราไปเสิร์ฟทีม
200เอ้ยเกม200นี่ ลูกสีเหลืองเฮ้ย200นี่
3 5เอ้า
ให้เราออกร่างกายเนี่ยจังหน่อยมันได้แต้มง่ายเกิน เออให้เราตีลังกาเตะเนี่ย
สบายใจ
ได้แต้มง่ายเกิน
ทำอีกนะจ้ะโอ้ถูกทีเดียวอ่ะ
เดี๋ยว เอาผู้มาถ่ายด้วย
โอ้ไม่เห็นหน้าเลยเออเห็นหน้าเออทำท่าเตะหน่อยเออ
โอ้ กลัวตะโกน กลัวตะโกน
ถ่ายพี่เหี่ยวด้วยเผื่อจะดังโอ้ไม่เป็นไรไม่ถ่าย พี่เหี่ยวกับดัง ลงมาเฟซเลยนะ ลงเลยเดี๋ยวคืนนี้ไปเปิดดูอ่ะ
นั่นแหละเติมเนี่ยนั่นแหละ
มาแล้ว
หาย
หายหมดเลย หายหมดเลยที่เล่นมา
เตะก็เสียแต่นิ้ว
ลูกมันเตี้ย
สั่งซื้อป้ายก็ 0819398131 นะ ป้ายบ้านเลขที่ไม้สักนะครับ อย่าลืมมาไปลงนะครับ อยู่บางโพครับมาบางโพแล้วไม่ผิดหวัง อย่าลืมนะอย่าลืมนะ อย่าลืมเบอร์โทรนะ 0819398131 ขายป้ายบ้านเลขที่นะครับ
ค้างเลยเขารับเขา
เฉพาะไม้นะ อย่างอื่นไม่เอา
70 60 70 70ไป
พี่หยางเตะ
นิ่งๆลาเข้าไปหัวมงไป
น่าจะกลัวพี่บอยเกี่ยว
ได้เกี่ยวได้เลย มันย่านไปแล้ว ย่านแล้ว
แก้สถานการณ์ใหม่
2 7 2 7
2 7สูสี
แก้สถานการณ์เราข้ามไม่ได้แล้วเราแก้
เออไปเลย
ย่านไปแล้วเนี่ย
ความรักเลย
เออนี่บ้างดิ นี่คอยเก็บเอาออกไปแล้ว
ออก
คอยเก็บเอาคอยเก็บเอาคอยเก็บเอาเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆทอน
โอ้โหซันแบ็กดิสายทั้งสูง
เออเล่นง่าย
แย่นะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอยอยากขำเลยวะพี่บอยขำ
เอามีเหรอ เออน่ะ
พี่บอยแล้วเป็นไงอ้าวเรียกเอา ก็ให้เรียกเอาไงแต่พี่บอย
ไม่รู้จะเสือไปตรงไหนเลยตอนนี้ เฮ้ยบอยไม่รู้เสือตรงไหนเลยเสือไป อย่าไม่เชื่อลูกเตะไม่ลูกเกี่ยว
9
กลับเหมือนกันเลย เขาไม่ให้เล่นคุณไปเยี่ยมอะไร ไปนั่งรอนาน ไม่ให้เราเล่น
ดีมากเลยครับ นี่ลูกจะได้กินไม่ง่ายๆนะลูกย้อยหลังได้กินเลย
เตะ
ไม่ให้เราเล่นเลย
สู้มวยสู้มวยมาตรฐานไม่ได้นะ ทีมชนะเซตเมื่อกี้ไปคือว่าชนะฟุก
ไม่รู้
0-6บ่อ่ะเหนียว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 
โอ้ยนั่น
กินนะเว้ย สักลายมาเยอะดิมันถอดเสื้อได้
กินยาก
ก็เจ็บกับเด่นเนี่ยอื่นเด่นหัวเด่นตาเด่นแข้ง
บ้านแน่นะ
เออ
เด่นหัวกับไต
กินที่ไหน
เออ
กินที่ไหน
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลย
วะ
เขาไปนู่นนี่เหรอไปขอนแก่น
ไอ้ตะเลิศไอ้บอลยกดีไม่เล่นมาเลยใจตะเลิศนะไอ้บอย บอยยก